ธยมศึกษาเทศบาลสามยุติธรรมวิทยา ผู้ฝึกสอนของเรานะคะคุณครูนฤดลบ้านเมือง อันนี้เรียกมาจากต้นฉบับต้นแบบ รุ่นแรกรุ่นบุกเบิก ครูผู้สอนเขาก็จะเฒ่าแน่จักหน้อยหนึ่ง เพราะว่ามันเป็นรุ่นแรก
สิ่งที่ท่านได้เห็นอยู่ณขณะนี้นะครับคือการแสดงศิลปะวัฒนธรรมมวยโบราณสกลนครเป็นว่า
อันนี้นะค่ะ
ครับผมผมนี่แหละครับปักภาคเป็นว่า ครับผมศิลปะมวยโบราณสกลนครนะครับ แต่ก่อนนี่มีซื้อเอิ้นหลายซื้อนะพี่น้องเพราะว่าสิเป็นมวยลาวเพิ่นว่า เสือลากหางบ้าง นิยมฝึกกันตามคุ้มวัดหมู่บ้านของจังหวัดสกลนครเพิ่นว่าเออคุ้มวัดแจ้งคุ้มวัดธาตุเชิญชุมก็มีมวยโบราณได้เพิ่นว่า ต่อมาครู จำลองนวลมณีเพิ่นว่าเป็นครูมวยโบราณนะพี่น้องเพิ่นได้คิดค้นท่ารำมวยโบราณต่างๆซึ่งล่อเลียนมาจากท่าอากัปกิริยาของสัตว์เพิ่นว่าบอกว่าสิเป็นท่ากาเต้นก้อนไถ ช้างม้วนห่วงเพิ่นว่าหรือว่าอากัปกิริยาหรือว่าการใช้ชีวิตของคนในสมัยก่อนเพิ่นว่า ท่าที่ท่านได้เห็นอยู่คือท่าตบผาปราบมารเพิ่นว่าคนสมัยก่อนไม่มีวิชาอาคมนะพี่น้อง ท่าที่เพิ่นว่าตบไปนี่มีไฟออกพร้อมได้
ไฟออกภาคภาค
คนสมัยก่อนเพิ่นเรียนวิชาอาคมกับสิ่งที่ท่านเห็นรอยสักอยู่เพิ่นว่าเพิ่นมีพญาได้ครับอาจารย์
เอามีพญาว่าแนวโลก
มีพญาสมัยก่อนภาษาอันย่อบ้านเฮาเพิ่นว่า คากบคาเคียดกันอย่างไรเพิ่นว่า
ปานนั้น
คาผู้ชายบ่ลายดีดี ให้ไปกินขี้อยู่บ่แก่ซะ
โอ้ยปานนั้น
คาข้าวมาใกล้ใกล้เหม็นข้าวหากสิออก คาลายมาใกล้ใกล้หอมเมียมกกระบอกปานเพิ่นว่าคนสมัยก่อนนี่เขามีความเชื่อนะครับค่านิยมของการซักลายเพิ่นว่า คนสมัยก่อนเพิ่นว่า ผู้ใดบ่ซักลายนี่ผู้สาวบ่มักนะพี่น้องต้องซักลายเพิ่นว่าถึงจะเป็นลูกผู้ชายโตจริง
ปานนั้นใด
ท่านี้ก็ท่า ควงหักกวักชูเพิ่นว่าเป่าคาถาใส่ฝ่ามือก็กวักเอาผู้สาวเมื่อนอนนำหมดแล้วแต่ก่อนเพิ่นว่า ท่านี้คือท่าแล้วทลากาตากปีกพี่น้อง อาจารย์จำลองนวลมณีเพิ่นได้มาจาก สมัยก่อนหน้าหน้านี่พี่น้องมันสิมีแล้วมาบินอยู่ทางฟ้าเพิ่นว่าก็เลยเอาท่านี้มาเป็นท่ารำมวยโบราณสกลนครครับ
ในน้อยนี่บทธรรมดาได้นี่ในน้อยนี่
แม่นครับนี่ละเขาเรียกว่าเล็กพริกขี้หนูเพิ่นว่า
เพชรขนาดใดนี่
มันน้อยครับ ทางโรงเรียนเราโรงเรียนมัธยมศึกษาเทศบาลสามยุติธรรมวิทยานะครับได้ไปสืบสานรำมวยโบราณมาจาก ครูชัยยงบุญแสนนะครับซึ่งเป็นลูกศิษย์ของคุณตาจำลองนวลมณีนะครับผม ท่าสุดท้ายท่าเลาะเลียบตูบรำมวยโบราณนี่มีสามรูปแบบนะครับผม มีการลำหมู่หรือลำขบวน ต่อมาคือการลำต่อสู้นะพี่น้อง และก็ลำไหว้ครูเพิ่นว่า ลำหมู่นี่มีเก้าท่าเพิ่นว่าตาเต้นก้อนไทยวะพายย่ายซ้ำเศร้าเน่าเงียบให้ไล่ลูกแตกนะพี่น้อง ท่านี่คณะเสือออกเล่าเพิ่นว่านี่ละเบ้อพี่น้องเสือมันกระโจนออกมากินเหยื่อเพิ่นว่า แต่เสืออันนี้มันเสือยุคโควิดพี่น้องมันจ้อยเนี่ยจักหน่อย ท่าต่อมาคือท่า ย่างสามคุ้มเพิ่นว่า ท่าต่อมาท่ากุมพันถอยทัด นี่แหละ นี่พี่น้อง ท่าต่อมาที่ท่านได้เห็นอยู่คือท่ารับหอกโมกษัตริย์เพิ่นว่าได้มาจากนิทานเรื่องรามเกียรติ์พี่น้องเอามาเป็นท่ารำมวยโบราณสกลนคร นี่เพิ่นกำลังรับหอกอยู่พี่น้อง นี่คือลีลาท่ารำไหว้ครู ซึ่งมีสิบสี่ท่ารำ ท่าต่อมานั่งลงแล้วจะเป็นท่า ตบภาพปราบมารเพิ่นว่า ซึ่งแสดงถึงพละกำลังของ ผู้ที่รำนะพี่น้องว่ามีพละกำลังหลายนี่ ท่าต่อมาคือท่า พยานเหยื่อเสือลากหางวางเลียวหลังบนเบาคอยดีๆนะทำต่ำลำโพงนะ อ่าต่อมาคือท่าไก่เรียบเล่าเพิ่นว่าได้มาจากอากัปกิริยาของไก่ยังมือแรงเพิ่นว่า กินข้าวแล้วเพิ่นก็สิเข้าไปนอนคอนเพิ่นแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย บ่ธรรมดาได้นี่ พี่น้องบ่ธรรมดาได้
อ่าต่อมาท่าเน่าคำสอนเพิ่นว่า นี่แหละพี่น้องพระรามเพลงสอนเพิ่นว่า ต่อมาคือท่ากินนอนเข้าทับ
เฮ็ดให้มันคือได้เฮ็ดให้มันคือได้
กินหลักนอนกันยังบ่อ้วนอยู่นะตู ท่าต่อมาคือท่า เตี้ยต่ำเสือหมอบเพิ่นว่า เฮ็ดดีๆนะทำไมเฮ็ดดีๆนะพื้นปูนได้นะ อ่า นี่ละพี่น้อง สมัยก่อนนี่ตีให้แห้งนี่เอาไปโรงพยาบาลสามสี่คนไม่ได้สอบแตกเบิดเป็นวัน ล่อแก้วเมฆลาพี่น้องนี่ละ นางเมฆลามาล่อแก้วแล้วนี่ ล่อแก้วเมฆลาแล้วมากระทืบลงพี่น้องผมแม่นยาดองนะครับซื้อท่ารำมวยโบราณเป็นมา นี่ก็คือ ท่าหมากระทืบโลงเพิ่นว่าบางคนเอาไปแปลงได้เพิ่นว่าเมากระทืบเมียก็มีมันบ่แม่นเพิ่นว่ามากระทืบโลงเพิ่นว่า ท่าสุดท้ายคือ ช้างโค้งทลายป่ากับพี่น้องนี่คือกระบวนการลำไหวครู เสร็จสิ้นสิบสี่ท่าลำต่อมาเพื่อสิเอาแนวใดกันต้องเบื้องเพื่อนอีกเดือนนึง เอามีกรรมการแล้วครับ กรรมการของเราประจักษ์